สวัสดีครับผมหมอต้นนะครับนายแพทย์มัทนะปลื้มจิตชมนะครับตอนนี้นะครับหมอก็อยู่ที่พัสมนคลินิกนะครับวันนี้พิเศษเลยนะครับก็คืออยู่กับคุณหมอบิวคุณหมอพัสมนสุทธาพนิชนะครับสวัสดีคุณหมอบิวนะครับ
สวัสดี
โอเคครับวันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเป็นการไลฟ์แจกรางวัลนะวันนี้หมอจะมา แนะนำนะครับผมวิธีการเช็ค Botox นะครับผมยี่ห้อ xeomin ตัวนี้กล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับโดยที่ว่า จะเป็นการไลฟ์ฉีด Botox ตัวนี้นะครับโดยการเราจะเช็คแกะกล่องให้ดูเลยนะครับแล้วก็ฉีดหมอเองนะครับผมเดี๋ยวเราเบื้องต้นเดี๋ยวมาดูกันก่อนวันนี้นะครับจะเป็นไลฟ์สดนะครับผมที่จะมีการแจกรางวัลด้วยท้ายไลฟ์นะครับผม โอเคสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับโอเค ครับผมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับ Botox นะครับผมยี่ห้อ xeomin นะลักษณะอันนี้เป็น Botox จากประเทศเยอรมนีนะครับผมตัวนี้ก็วิธีการที่เราจะเช็คว่าเป็นของแท้นะครับอย่างแรกเลยคือว่าต้องมี QR แบบนี้นะครับผมตัวนี้สามารถที่จะขูดแล้วก็ไปสแกนได้นี่คืออย่างที่1นะครับอันที่2ก็คือว่าตัวกล่องเนี่ยจะต้องมีตัวพลาสเตอร์ใสแบบนี้ปิดผนึกไว้แบบนี้อันนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะครับจะมาแกะให้ดูตอนนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวตอนท้ายไลฟ์เราจะมีแจกรางวัลกันด้วยนะครับนี่แกะออกมาปุ๊บก็จะเอาขวดออกมานะครับ อันที่3นะครับผมก็คือจะต้องมีคู่มือแบบนี้นะครับผมซึ่งเป็นคู่มือที่มีภาษาไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวหยุดอ่านโทษนะครับ นี่โอเคนี่นะครับจะต้องมีคู่มือภาษาไทยแบบนี้ แสดงว่านำเข้าโดยบริษัทที่ถูกต้องนะครับ ได้รับการอนุญาตให้นำเข้านะครับแล้วก็มีการตรวจสอบคุณภาพจากอย.เรียบร้อยแล้วนี่นะครับจุดที่3นะ ช่วยถึงนิดนึงน้องอันโอเค เราก็เอา Botox ออกมานะครับ Botox xeomin นี้นะครับผมเขาก็ มีความบริสุทธิ์นะครับมากนะครับเหมาะกับกรณีที่ว่าคนไข้ที่มีประวัติการดื้อ Botox นะโอเคเดี๋ยวดูกันต่อนะครับผมนี่ได้ขวดมาเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่า Botox เนี่ยเวลาออกมามันจะเป็นแบบนี้นะครับข้างในนี่ยังไม่มีน้ำอยู่นะจะเป็นผงๆเวลาที่เราจะใช้ Botox นะครับเราต้องมีการใส่น้ำเกลือเข้าไปนะครับผสมกับผงที่อยู่ข้างในนี้นะครับ วิธีการเช็คแท้นะครับจุดที่4นะก็คือว่าเราจะต้องดูเลขล็อตตรงนี้นี่ครับเห็นเลขไหม นี่เลขตัวนี้นะครับผมจะต้องตรงกับเลขล็อตตรงนี้นี่นะครับ โอเคดูดีๆเลยนะครับเดี๋ยวจะมีคำถามท้ายไลฟ์และแจกรางวัลนะครับผมนี่นะตัวเลขจะต้องตรงกันแบบนี้ นะครับผมโอเคแล้วก็ จุดที่5นะครับผมก็คือ นี่คือบริษัทที่นำเข้านะครับผมชื่อบริษัท Merz Healthcare Thailand นะครับ คือเราสามารถที่จะโทรไปเช็คนะครับ เลือกคุณตัว Botox นะครับกล่องที่เราจะฉีดได้ว่าใช่ของแท้ไหมจะมีเบอร์ให้เดี๋ยวจะมีให้ในไลฟ์นะครับผมใต้ไลฟ์นะโอเคนะครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาฉีด Botox กันนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับจะให้คุณหมอพัสมนนะผสม Botox ไว้รอนะครับนี่นะ Botox ยี่ห้อ xeomin จากเยอรมันนะครับผม โอเคเอาละครับผมเดี๋ยวเริ่มผสมได้เลยนะครับ ระหว่างนี้ก็จะมาดูนะครับว่าวันนี้นะครับที่หมอฉีดนะหมอก็จะฉีดเป็นสองอย่างนะครับก็คืออย่างแรกคือขมวดคิ้วร่องรอยริ้วรอยตรงขมวดคิ้วนะครับผมแล้วก็เป็นริ้วรอยหน้าผากนะครับริ้วรอยขมวดคิ้วเนี่ยเดี๋ยวหมอขมวดให้ดูนะ นี่เห็นไหมครับเยอะมากเลยเห็นไหมครับ คือหมอเนี่ยชอบดุลูกน้องบ่อยนะครับก็จะมีการขมวดคิ้วบ่อยจนกระทั่งเห็นไหมครับริ้วรอยมันเยอะมากนี่นะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะฉีดริ้วรอยตรงนี้กันนะครับแล้วก็นี่ริ้วรอยหน้าผากเห็นไหมครับนี่เยอะมากเลยเห็นไหมครับ เอาละโอเคเดี๋ยวก็จะมาฉีดกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยว Botox ตัวนี้โอเคก็อยู่ได้ประมาณ6 ถึง 8 เดือนนะครับผม พอๆกับ Botox A นะครับ Botox A นี่ก็เป็น Botox ชื่อย่อของ Botox จากอเมริกายี่ห้อหนึ่งนะครับผมอ่ะก็เมื่อกี้นะครับหมอได้อธิบายวิธีการเช็ค Botox ของแท้ไปแล้วนะครับผมว่า Botox Xeomin นะครับผมของแท้ต้องดูตรงไหนบ้างนะครับผมเอาละโอเคอันนี้เดี๋ยวรอระหว่างรอคุณหมอพัสมนนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีการแจกรางวัลกันนะครับผมท้ายไลฟ์นะก็จะเป็นคำถามง่ายๆเลยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวหมอจะให้คุณหมอนะครับพัสมนนะเขาเป็นคนฉีด Botox ให้หมอนะครับแล้วหลังที่ฉีดไปแล้วนะเดี๋ยวประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวอาจจะมาไลฟ์ให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันดีขึ้นแค่ไหนนะครับผมอันนี้ก็ให้ดูริ้วรอยของหมอก่อนนะเห็นไหมครับเยอะมากเลย นี่เห็นไหมครับโหหนาเข้มมากเลยเห็นไหม โอเคครับผม เอาละ ระหว่างนี้ก็คุณหมอพัสมนกำลังผสม Botox นะสำหรับการผสม Botox นะครับก็ถ้าเป็น Botox ที่มี ปริมาณ unit 100 unit นะครับก็จะใส่น้ำเกลือประมาณ 2.5 ml นะครับแต่ถ้ามีปริมาณ unit 200 unit ก็จะใส่ 5 ml นะครับผมอันนี้ก็เป็น basic ทั่วๆไปของการฉีด Botox นะครับอ่ะโอเคพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวกล้องตามมาก็ได้กล้องมาตรงนี้ เดี๋ยวกล้องอาจจะให้จับมาตรงนี้นิดนึงแล้วระหว่างหมอฉีดนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็น Botox ขมวดคิ้วกับ หน้าผากนะครับผม ครับผมโอเค
ตอนนี้คุณหมอก็จะเริ่มฉีด Botox แล้วนะคะสำหรับใครที่สงสัยว่า Botox ฉีดอะไรได้บ้างนะคะ
พอได้เลยครับ
โบท็อกนะคะสามารถฉีดลดปัญหานะคะริ้วรอยนะคะบนหน้าผากนะคะรอยย่นบริเวณจมูกนะคะขมวดคิ้วแล้วก็ตีนกานะคะรวมถึงยกกระชับหน้าได้ด้วยนะคะฉีดลดต้นแขนต้นขานะคะแล้วก็
เริ่มเลย เริ่มได้เลย
ลดเหงื่อได้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะสนใจอยากฉีด Botox นะคะแล้วยังไม่มีข้อมูลนะคะสามารถสอบถามมาทางเพจพัสมนคลินิกได้นะคะ ตอนนี้คุณหมอก็จะเริ่มฉีดแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะลูกค้าหลายคนก็มาฉีด Botox ที่เรานะคะแล้วก็เห็นผลนะคะทุกรายเลยนะคะ แล้วก็สามารถฉีดลดกรามทำให้หน้าเรียวได้ด้วยนะคะ
ตอนนี้นะครับคุณหมอพัสมนก็กำลังฉีด Botox ให้กับหมออยู่นะครับ สำหรับการฉีด Botox นะครับตอนนี้ก็มีงานวิจัยออกมานะครับว่า คือถ้าเราเนี่ยครับผมมีการฉีด Botox อย่างต่อเนื่องนะครับผม แล้วเนี่ยมันก็จะช่วยลดริ้วรอยถาวรในอนาคตได้ด้วยแม้ว่าเราจะหยุดฉีดไปแล้วนะครับ
ค่ะแล้วการวิจัยนี้ก็มีการวิจัยจริงๆนะคะใครอยากรู้ก็สามารถ search ในอินเทอร์เน็ตดูได้เลยนะคะมีการเปรียบเทียบนะคะคู่ฝาแฝดที่อายุเท่ากันค่ะแล้วอีกคนนะคะฉีด Botox ค่ะแต่ว่าไม่ได้ฉีดสม่ำเสมอนะคะแล้วก็อีกคนนะคะฉีด Botox นะคะในระยะเวลาที่พอดีนะคะก็ผลการวิจัยก็ออกมาแล้วว่าคนที่ฉีด Botox นะคะในระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วฉีดสม่ำเสมอเนี่ยก็จะมีริ้วรอยที่น้อยกว่านะคะแล้วก็ดูหน้าอ่อนเยาว์กว่าด้วยค่ะ
โอเคครับ อันนี้คือฉีดหน้าผากเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เอาแค่หน้าผากกับขมวดคิ้วพอนะครับ
ขอฉีดหน้าผากเพิ่มอีกนิดนึง
ครับ
เจ็บไหมคะคุณหมอ
ไม่ครับ อันนี้มีการแปะยาชาด้วยนะครับผม แล้วก็ใช้น้ำแข็งประคบด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับใครที่อยากฉีด Botox แล้วไม่เคยฉีดกลัวเจ็บก็มาแปะยาชารอได้นะคะ แล้วก็พนักงานก็จะช่วยประคบน้ำแข็งนะคะทำให้มีความรู้สึกเจ็บน้อยลงนะคะ
ประคบตรงนี้ค่ะ นี่คือน้ำแข็งเย็นไหมอะ เย็นค่ะคุณหมอหมายถึงถามคนไข้
พอน้ำแข็งเหนียวไหม นะอันนี้น้ำแข็งตัวไหน
เย็นไหมคะ แผ่นเจล
ได้อยู่ได้อยู่ครับ มันชามากก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามันเย็น ฉีดได้เลยครับ
อันนี้คุณหมอก็ทำการฉีดอยู่นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากฉีด Botox นะคะทางคลินิกเราก็มี Botox นะคะทั้งหมดนะคะตอนนี้ก็มี xeomin เข้ามาใหม่เพิ่มนะคะแล้วก็ มีแอสท็อกนาโบตะนะคะแล้วก็อาริแกนนะคะแล้วก็ xeomin นี้ก็เพิ่งเข้ามาเลยนะคะแล้วก็วันนี้คุณหมอทำการทดลองฉีดเลย แล้วก็สามารถมาดูรีวิวหน้าเพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ
เย็นพอแล้วครับ
ขมวดคิ้วด้วยไหมคะ ตรงนี้นะขมวดคิ้ว
ตอนนี้นะครับคุณหมอพัสมนก็ฉีดริ้วรอยหน้าผากเสร็จแล้วนะครับกำลังฉีดริ้วรอยตรงขมวดคิ้วให้หมออยู่นะครับ
คุณหมอคะแล้ว Botox อันตรายไหมคะบางคนมีความกังวลค่ะ
ไม่อันตรายครับผม Botox นี้คือ เป็นการตัวยาเนี่ยจะอยู่กับเราแค่ชั่วคราวนะครับ ฤทธิ์ที่ออกเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ 4-6 เดือนหรือ 6-8 เดือนแล้วแต่ยี่ห้อนะครับผม พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะเป็นปกตินะครับ
ก็เราจะไม่ให้ดูตอนฉีดนะคะเพราะเดี๋ยว Facebook นะคะจะปิดนะคะเพราะว่า มีการแบบใช้เข็มนะคะ แล้วระยะเวลาที่เหมาะสมในการเติม Botox ล่ะคะคุณหมอ
อย่างเร็วสุดได้ประมาณ3 เดือนนะครับผม คือการเติม Botox ที่เร็วจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะที่เขาเรียกกันว่าการดื้อ Botox ได้นะครับ
หลังฉีด Botox ควรปฏิบัติตัวอย่างไรมั้งคะ
โอเคไหนเนื้อลองพูดเท่าที่ได้มาครับเดี๋ยวพี่ช่วยเสริมให้
ได้เลยค่ะสำหรับการหลังฉีด Botox ไปแล้วนะคะส่วนสำคัญเลยเนี่ยก็คือห้ามนอนราบ5ชั่วโมงนะคะเพราะการนอนราบนะคะอาจจะทำให้เลือดนะคะไปไหลเวียนบริเวณที่ฉีดนะคะอาจจะทำให้ตัวยาไปกระจายอยู่ตรงอื่นนะคะ แล้วก็การฉีด Botox นะคะใครที่ฉีดไปแล้วก็แบบอยากจะเห็นผลเลยนี่ก็ต้องใช้ระยะเวลานะคะประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะเพื่อให้ Botox ออกฤทธิ์นะคะแล้วก็ Botox จะออกฤทธิ์เต็มที่นะคะภายใน1เดือนนะคะการฉีด Botox ก็จะมีระยะห่างเหมือนที่คุณหมอบอกนะคะบางคนอาจจะ 4-6 เดือนอย่างน้อยก็ไม่ควรต่ำกว่า 3 เดือนค่ะ
หมดยัง โอเคเสร็จแล้วเนาะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงความร้อนนะคะกิจกรรมกลางแจ้งค่ะการตากแดดค่ะอบซาวน่าทรีทเมนต์นะคะก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดจุดนะคะหลังฉีดก็เป็นเรื่องปกตินะคะเราจุดที่ฉีดจะหายไปเองนะคะภายใน1ชั่วโมงค่ะหากเกิดรอยเขียวช้ำอาจเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าจะหายเองภายใน1สัปดาห์นะคะ
นี่สิบแล้ว
แล้วก็ที่สำคัญเลยควรงดนะคะแอลกอฮอล์นะคะการสูบบุหรี่ด้วยนะคะเพราะว่าแอลกอฮอล์และบุหรี่นะคะทำให้
ขอบคุณครับ
Botox นะคะออกฤทธิ์นะคะได้ไม่เต็มที่ค่ะ
เดี๋ยวผมว่า
แล้วก็หลังฉีด Botox นะคะควรนะคะแสดงสีหน้านะคะหลังฉีดนะคะเพื่อจะให้นะคะตัวยานะคะทำงานแล้วก็กระจายตัวได้ดีค่ะ
โอเคอันนี้ฉีดเสร็จแล้วนะครับโอเค
ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ครับผมอันนี้ก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ที่ฉีดไปก็จะมีริ้วรอยหน้าผากตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงขมวดคิ้วนี้นะครับผมอันนี้ครับหลังฉีดใหม่ๆก็จะมีตุ่มๆขึ้นลักษณะแบบนี้ คล้ายๆเหมือนมียุงกัดแบบนี้เลยนะครับผมไม่ต้องแปลกใจนะครับเดี๋ยวมันก็จะเป็นปกติเองนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับผมที่น้องเนิร์สพูดนะก็คือหลังจาก เคล็ดลับที่ทำให้ Botox มันออกฤทธิ์ได้เยอะขึ้นนะครับและอยู่ได้นานขึ้นก็คือในหลังจากที่ฉีดไป30นาทีแรกนะครับเราต้องพยายามขยับสีหน้าตามตำแหน่งที่เราฉีดเยอะๆยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อกี้หมอฉีดขมวดคิ้วตรงนี้ใช่ไหมครับหมอต้องพยายามขมวดคิ้วแบบนี้เยอะๆในช่วง30นาทีแรกนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ หน้าผากตรงนี้ริ้วรอยหน้าผากตรงนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาแจกรางวัลกันดีกว่ามีคำถามว่า ฉีดไปแล้วดูแลตัวเองเป็นพิเศษหรือใช้ชีวิตได้ตามปกติ หลักๆก็คือการ หลีกเลี่ยงจากความร้อนนะครับผมคือ Botox เขาจะแพ้ความร้อนถ้าสมมติว่าเราเจอความร้อนเนี่ยมันก็จะอยู่ได้สั้นนะครับความร้อนที่จะเจอบ่อยก็คือการอาบน้ำอุ่นนะครับการกินอาหารที่เป็นพวกเตาปิ้งย่างชาบูนะครับหรือว่าทำกับข้าวหน้าเตานานๆอาบอบซาวน่าอะไรพวกนี้นะครับผมคือพยายามหลีกเลี่ยงจากความร้อนนะครับผมแล้วก็แค่นั้นเองนะครับผม
ค่ะคำถามต่อมาคุณหมอ Botox ยี่ห้อตัวนี้ค่ะเป็นของอะไรเหรอคะ
อันนี้ตัวนี้สัญชาติเยอรมันครับผม
ค่ะแล้วก็ฉีดได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะโบท็อก
เท่าไหร่ครับคุณหมอ Botox เริ่มฉีดตั้งแต่อายุเท่าไหร่เร็วสุด18 ปีนี่นะครับผมนี่นะอันนี้เป็น Botox ที่เราฉีดวันนี้นะครับผม xeomin นะโอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาแจกรางวัลกันนะครับ เดี๋ยวรบกวนกด1ให้หมอนิดนึงนะครับแล้วก็ขอคนละ1แชร์นะอันนี้จะเป็นการแจกรางวัลละจะเป็นคำถามที่ง่ายมากๆเลยเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราไลฟ์สดกันวันนี้นะครับผม
เดี๋ยวรบกวนกดหนึ่งหน่อยนะคะเดี๋ยวเคลียร์หน้าจอกันค่ะ
รบกวนกด 1 ให้หมอนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะแจกรางวัลละ โอเค
กติกาของเรานะคะก็รบกวนทุกคนนะคะ
กด1 แล้ว
แชร์หน้า Facebook นะคะ เปิดสาธารณะนะคะ หรืออาจจะแท็กเพื่อนเข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะ เพื่อรับรางวัลกันได้เลยนะคะ
ครับขอคนละ1แชร์นะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแจกรางวัลแรกกันก่อนเอาง่ายๆเลยนะครับรางวัลนี้ง่ายมากเอาวัดกันที่ว่าใครเร็วกว่าก็ได้ไปแล้วกันอันนี้นะครับเป็นกูต้านะครับของที่เราขายอยู่ที่คลินิกนะอันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับน้องเนิร์สที่ขายอยู่
750 บาทค่ะ
750 บาทอันนี้นะครับเตรียมตัวตอบคำถามนะอันนี้คำถามนี้ง่ายสุดๆเลยนะครับผมคำถามของหมอก็คือว่าวันนี้นะครับ Botox ที่หมอฉีดไปนะครับผมเป็น Botox ที่นำ ผลิตจากประเทศอะไรครับผม อันนี้ง่ายสุดๆเลยใช่อันนี้ถูกใครตอบไวที่สุดก็ได้ไปเลยนะครับแต่อย่าลืมขอคนละ1แชร์ด้วยนะครับ
ใครรู้พิมพ์มาเลยนะคะ
คำถามคือ Botox ที่หมอฉีดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมที่ฉีดที่คุณหมอพัสมนฉีดให้นะเป็นโบท็อกจากประเทศอะไรมีคนตอบเรียบร้อยละ
มีคนตอบถูกแล้วค่ะเยอรมันนะคะ คุณอารายานะคะ
เดี๋ยวฝากแอดมินไปเช็คหน่อยละกันนะครับอันนี้ก็มีคนตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รางวัลที่1ไปละรางวัลที่2กันดีกว่านะครับผม
ค่ะ
นี่นะ รางวัลที่2คืออันนี้นะครับผม อันนี้เป็นตัวกันแดดตัวที่ขายดีมากๆเลยของคลินิกเรานะครับผมเป็นกันแดดที่เวลาทาแล้วเนี่ยจะทำให้แบบว่า มันจะมีความแบบเหมือนรองพื้นเลยอะเหมือนแต่งหน้าเลยเนี่ยไปเอาตัวอย่างมาให้หน่อยกันแดด นี่นะครับรางวัลที่2นะเมื่อกี้มีคนตอบถูกไปแล้วนะครับง่ายๆเลยเนาะอันนี้เป็นรางวัลที่2นะครับรางวัลนี้นะครับผมก็คือหมอจะให้กันแดดนะครับหลอดใหญ่ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวลองนิดนึงลองให้ดูหน่อย โอเคนี่นะเวลาข้างในจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวน้อง อันลอง test ดูให้ดูหน่อยเอาล้างมือเอาล้างมือเลย นี่นะครับ ใช่ลองดูนี่เป็นรางวัลที่2นะเดี๋ยวรบกวนกด2เคลียร์หน้าจอให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะแจกต่อละนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่2ของเรานี่เห็นไหมครับดูออกไหมมันจะแบบว่าผิวจะนวลๆคือแบบทากันแดดตัวนี้แล้วก็ไม่ต้องแต่งไม่ต้องรองพื้นเลยนะครับสามารถไปทำงานได้เลยโอเครางวัลที่2ของเราจะเป็นกันแดดตัวนี้นะครับผมร่วมกับการแจกอะไรดี ที่มันทำให้นะฉีดผิวด้วยแล้วกัน
ได้ค่ะ
เป็นกันแดดบวกกับฉีดผิวเลยนะครับฉีดผิวแจกเป็นตัวค็อกเทลมูลค่า 1,500 บาทแล้วกันแดดตัวนี้ขายอยู่หน้าร้านเท่าไหร่นะครับ
450ค่ะ
450บวกกันก็ประมาณ 2,000 บาทโอเครางวัลนี้ง่ายมากเลยนะครับผมคำถามของหมอก็คือ เมื่อสักครู่นี้ตอนที่หมอให้เช็คตัว Botox อะครับผม Botox เนี่ย ที่ให้เช็คเนี่ยล็อตเนี้ยเป็นล็อตที่ลงท้ายด้วยเลข2ตัวอะไร อันนี้ทายกันมาได้เลยนะครับหนึ่งคนทายได้หลายเลขนะ โอเคอ่ะขอดูขวด Botox นิดนึงสิ เนี่ยครับผมเลขล็อตตรงนี้ครับผมที่อยู่ที่ใต้กล่อง Botox เนี่ยตรงเนี้ยสองตัวลงท้ายด้วยเลขอะไรนะครับรางวัลนี้มีมูลค่า 2,000 บาทนะทายมาได้เลยนะครับผม นี่โอเค
29ค่ะถูกไหมคะ
29ยังไม่ถูกนะทายมาได้เลย 36ยังไม่ถูกใกล้เคียงมากแล้วนะ
36 ค่ะ
เนี่ยเลขอยู่นี่ปุ๊บอ่ะดูไม่เห็นแน่เลยนี่ปุ๊บอ่ะหมอใบให้เนี่ย ปุ๊บดูว่าออกไหม
24 ค่ะ
24 ยังไม่ถูกนะครับเลขล็อตที่เราต้องเช็ค
23ค่ะคุณหมอ
ยังไม่ถูกใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วเดี๋ยวหมอจะรีบใบให้เลยนะครับอย่าลืมขอคนละ1แชร์นะเลขล็อตที่เราเช็คกันเมื่อกี้คืออะไรยังไม่ถูกนะครับผม
48ใช่ไหมคะ
อย่าลืมขอคนละ1แชร์ด้วยนะรางวัลนี้มีมูลค่า
35 ค่ะ
2,000 บาทนะครับขอคนละ1แชร์ด้วย
45ใช่ไหมคะ
ยังไม่ถูก56ยังไม่ถูกใกล้เคียงมากแล้วครับผมเอางี้หมอใบ้ให้แล้วกันนะครับว่าต่ำกว่า50นะไม่เกิน50นะครับเป็นเลข2หลักไม่เกิน 50 66ยังไม่ถูกนะ28ยังไม่ถูกนะครับ
66 ค่ะ
รางวัลนี้มีมูลค่า 2,000 บาทนะขอคนละ1แชร์ด้วยนะครับผม
20
ตัวเลขต่ำกว่า50นะครับผม3เฉยๆไม่ถูกครับผมขอตัวเลข2หลักนะเนี่ยคำเฉลยอยู่ในมือหมอปิดไว้อยู่นะครับ เอาล่ะโอเค มีคนทายถูกแล้วนะครับผม
เท่าไหร่คะคุณหมอเฉลยนะคะ
เฉลยเลยละกันนี่ปึ้มเห็นไหมครับ
35
33เนิร์ด 33นี่นะครับ33นะ
อ๋อ33 โอเคค่ะยินดีกับคุณเชอรี่กัญญากรด้วยนะคะ
33นะตรงกันเห็นไหมครับนี่ก็33นี่แต่เลขมันกลับซ้ายขวานิดนึงเอาละโอเคก็ได้รางวัลไปง่ายๆเลยนะครับผมเป็นกันแดดหลอดใหญ่นะถ้าเกิดไม่สะดวกเข้ามารับเดี๋ยวเราส่งทางไปรษณีย์ให้นะครับแล้วก็มีฉีดผิวด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเนื้อหาที่ เรื่องของการเช็คนะครับผม Botox ยี่ห้อ xeomin นะครับของแท้ว่าดูยังไงนะครับแล้วก็เรื่องของการปฏิบัติตัวหลังฉีด Botox ด้วยนะครับคุณหมอพัสมนครับอันนี้ก็ให้มาคุณหมอนี่คุณหมอพัสมนนะครับ โอเควันนี้คุณหมอพัสมนก็เป็นคนฉีดให้
ค่ะ
นะครับผมก็ ต้องบอกเลยนะครับว่าอันนี้คือไม่รู้สึกเจ็บเลยจริงๆนะครับตอนฉีดเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่า แปะยาชาด้วยแล้วก็ใช้น้ำแข็งด้วยนะครับใครที่กลัวเจ็บไม่ต้องกลัวนะโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับก็คือก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไลฟ์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมนะครับกับคุณหมอพัสมนก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ